สวัสดีครับ นี้ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ กับ อันนี้แมตช์นะครับ โปรโมชั่นนะครับขึ้นสีทองนะครับ ก็ ผู้เล่นใช้ชุดเดิมนะครับเปลี่ยนนะเมื่อกี้อินซากี้นะเอาออกละลงไคเวิร์ดลงดีกว่า ทีมฝั่งตรงข้ามนะเขามีบวกหกนะครับลองดูที่ว่าบวกเยอะๆของเขามันจะวิ่งฉีกกองหลังผมได้หรือเปล่ามีไคเวิร์ดเหมือนกันนะโรนโด โอเค นักเตะผม น่าจะ เหนือกว่าเยอะนะครับ แต่ผลการเล่นออกมาจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องดูในเกมแล้วล่ะ มา ทีมเดียวกันอีกวอซอยอีกอ้าว ขอสองแมตช์ สีทองนะฮะ ไม่เคยขึ้นเลยไม่เคยสัมผัสเลยนะครับตั้งแต่เล่นมา มา อ๋อกราฟิกลืมบอกว่าผมปรับ low นะครับ ผมปรับ low จริงๆสเปคคอมผมมันปรับ Extra High Super High อะไรได้สบายๆแต่ผมปรับ low ครับ เอาเร็วไว้ก่อนนะครับความสวยยังไงปรับ High เท่าไหร่มันก็ไม่ได้ ดูดีกว่าเดิมมากเท่าไหร่หรอกครับ สำหรับ Engine นี้ ขอให้มันลื่นมันไวขึ้น พอนะ โอ้โหไปเลข อืม เอาเอา เอา อะไร เฮ้ย หลังอะไรมันสวิตช์ตัวแล้วมันค้างวะอะไรวะ นี่ตำนานนะ ไคเวิร์ดคล่องกว่าเดิมครับ รู้สึกเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะครับไคเวิร์ด ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เอาบอลลงเงี้ยยิงเนี่ยอาจจะไม่เข้านะครับ ตอนนี้ดูมันดูเนียนตาขึ้นนะไคเวิร์ดดู ดูมีอนาคตขึ้น ใครที่ คิดจะขายไคเวิร์ดอย่าพึ่งนะครับรอดูไปก่อนนะครับ มัน จะลองลูกปั่น เอ้ย อะไรวะ วี อาร์ ไม่ชอบแบบโหนมาหมง เอาการจ่ายบอลยัง ดู มั่วๆอยู่ ไปเลยเขา จบครึ่งแรกนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับ ยังมีลุ้นนะครับกับการชนะแมตช์นี้นะครับ การจ่ายบอลครับทำได้เร็วขึ้นนะครับ แอนิเมชันในการจ่ายบอลลดลงไป ยังยิงด้วยนะฮะ สามารถทำให้คล่องขึ้นเยอะ นะถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อกี้ล้มไปแล้วเซไปแล้ว รับบอลจ่ายบอลเร็วนี่ทำไม่ได้ อ้าวฟาวเฉย เอาใบเหลืองด้วยอะไรวะเข้าข้างหน้า งง ผมรู้สึกกองหลังมันดู ดูบังคับง่ายขึ้นนิ่งขึ้น เมื่อก่อนมันเหนียวก็จริงอะแต่มันมั่วนะบังคับมั่ว แทบไม่ได้บังคับอะ อืม อื ดูการยิงครับ ยิงไกลง่ายขึ้นครับผม แกรี่เนวิลนี่ตั้งแต่เล่นมามันไม่เคยยิงได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> ตั้งแต่แพทนี้เป็นต้นไปเนี่ยโอ้โหกองหลังบุกมายิงแถวสองนี่น่ากลัวแล้วครับ อย่าล้ำนะ โอ้ ผมยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นมานี่เขาเลยนะ มันได้ลงเปล่าวะ เฮ้ย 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 เออ แพทเก่านี่กองหลังสูงๆยืนอยู่ข้างหน้านี่โหม่งว่าวนี่เห็นบ่อยนะแต่ตอนนี้เหมือน เหมือนไม่ค่อยมีให้เห็นละจังหวะโหม่งว่าว โอเคครับได้แล้วหนึ่งเกมนะฮะอีกหนึ่งเกมนะครับ